แฮปไหม
เอฟ บี เหลือไปเห็น โอ้โห พี่ตาดีมากเลย เอฟ บี เอส ติมาเหรอ
ครับผม
เอสติมายังครับ นี่ ผมบอกเลย เอส บี ผม ถ้าเป็นตัวไฮบริดนะ อยากใช้คำว่าสวยสุดในรุ่นมากๆ แต่สภาพแบบนี้นางฟ้านะครับ สภาพหนึ่งในร้อยคันดีกว่า สภาพแบบนี้สภาพหนึ่งในร้อยคัน เป็นตัวไฮบริดด้วย เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า รถปีผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับ warranty แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่นะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่นสามพัน โล รถโคตรสวยพี่ รถเชียงใหม่มือเดียว รถตีเทิร์นผมเอง สวยมาก ผมไม่รู้นะ พลาสติกอะไม่แกะ มีบาร์โค้ดอะ ผมไม่ได้มาหุ้มเองนะพี่ พี่ดูดิ พลาสติกยังไม่แกะ สภาพแบบนี้พี่หาเถอะ หาให้เจอ ถ้าหาเจอถือว่าโชคดี ถ้าหาเจอถือว่าโชคดีนะครับ
คุณฟาร์มหมา Alert Rio Swift มีไหมมีค่ะลูกค้าทักบ้านเขียวได้เลยเดี๋ยวน้องแอดมินส่งรายละเอียดให้นะคะ
อืม นี่ฮะ สวยเลยนะครับ สวยเลย พี่ลองดูนะครับ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น อยู่ในกระเป๋าพี่ เอาไปส่วนลดเหลือ สามหนึ่งห้า พี่ได้รถสวยๆเลย สองแสนกว่าบาทก็มี สามแสนต้นๆ สามแสนกลางๆก็มีราคาในท้องตลาด แต่สภาพแบบนี้พี่หาให้เจอ สวยมาก พี่ดู รางน้ำ สวยๆเลย เดี๋ยวให้ดู พี่ดูซุ้มยางอะไหล่ สวยเดิม ซื้อรถ อ่า ซื้อรถเก๋งนะครับ ดูซุ้มยางอะไหล่ด้วยนะครับ ดูซุ้มยางอะไหล่ด้วย